มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนนะคะสำหรับใครที่ตามหารถมือสองอยู่นะคะ เรามีรถมือสองคุณภาพพรีเมียม พร้อมส่งทั่วไทยนะคะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เหนือใต้ออกตกเราก็ไปส่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ออกรถจองเพียง หนึ่งพัน บาท ใช้เป็นเงินออกรถนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เลยนะคะ จัดจบฟรีทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นเจ้า Honda City เอส วี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ รถสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ขัดเคลือบสีเปลี่ยน ยังไม่ได้ขัดเคลือบสีเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะคะ นี่ด้านหน้าของเขานะ เป็นกระจังหน้า H แดงนะคะ สเกิร์ตรอบคันพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมกรอบโครเมียมเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันเลยนะ นี่เลยนะคะ ล้อสวยๆนะคะ แม็กสวยๆแบบนี้นะคะ ใส่ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ยาง Lion Sport นะคะ กับแม็กแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยๆ นี่นะคะ เข้ากับตัวรถนะที่เป็นสีเทาดำเลยทีเดียวทุกคนว่าไหม ด้านข้างค่ะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีเคลือบแบบว่าลายคาร์บอนแบบนี้ด้วยนะ สวยดีทุกคน มือจับเป็นโครเมียมค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังบ้างนะคะ นอกจาก H แดงด้านหน้านะคะ เรายังมี H แดงนะคะ ด้านหลังด้วยนะ มีสปอยเลอร์นะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ เสาอากาศด้านบนนะคะ เซ็นเซอร์หลังให้ถึงสองตำแหน่งเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยพาดูนะ ภายในรถกัน รถเข้าใหม่นะคะ รถเยอะมากๆทุกคนนะคะ พยายามรีวิวให้ดูกันทุกวันแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่เบาะของเขาค่ะ เป็นเบาะพรม เบาะพรมเบาะแบบนี้เลยนะจ๊ะ เริ่มริ้นรัวละ <laughs> เบาะพรมเบาะพรมนะจ๊ะ โอเคนะคะ มาดูกันภายในบ้างนะคะ H ตัวที่สามนะคะ ที่พวงมาลัยนะจ๊ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ปรับโหมดทุกอย่างนะคะ ขณะการขับรถได้เลยนะคะ ที่คอนโซลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ มีมาให้หมดเลยนะจ๊ะ ปรับแอร์ได้ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทิศทางลมนะคะ แรงลมอุณหภูมิปรับได้เลยนะจ๊ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ มีเก๊ใส่ของกระจุกกระจิกนะที่วางแก้วให้ถึงสองตำแหน่งด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ book service นะคะ ก็มีติดรถมาด้วยนะ รถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ คันนี้ แบบนี้เลยนะคะ ใส่ทุกอย่างไว้ให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือ ภาษีพรบนะคะ ต่อให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไฟหน้าเก๋งติดไหมเอ่ยนะคะ ติดได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะจ๊ะ ม่านบังแดดของเขาค่ะ ก็จะมีมีกระจกนะคะ ในตัวให้พร้อมนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็น interior ประมาณสีดำเทาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ เบาะไม่มีชำรุงชำรุดใดๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะคะ ฆ่าเชื้อทำสปาให้นะคะ เดี๋ยวพลอยพับให้ดูนะคะ ที่พักแขนนะคะของเขาก็ประมาณนี้เลยนะ มีที่วางแก้วให้สองตำแหน่งตรงนี้นะคะ มีตรงนี้ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ เบาะหลังนะคะ คู่หน้าก็จะมีช่องใส่ของให้ด้วยนะคะ เอาล่ะนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ City เอส วี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆนะคะ ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ และใครที่มีเครดิตดีนะคะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้นะจ๊ะ ผ่อนสบายได้มากกว่านั้นอีกนะคะ เป็นรถบ้านอีกหนึ่งคันเข้ามาแล้วนะจ๊ะ รีบคว้ามาให้ดูกันก่อน รีวิวให้ดูกันก่อนนะคะ สวยฉ่ำทุกจุดจริงๆนะคะ ใครตามหาอยู่นะ รับทำเวลาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูกันที่คลิปนี้นะคะ ก็มีรถได้แล้วนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยนะจ๊ะ เตรียมเอกสารให้ครบได้เลยทุกคนนะคะ คันนี้ราคาจบสดได้ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษสุดๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่สเกิร์ตรอบคันนะคะ รถสีสวยมาก เอาล่ะ ทุกคนอยากได้ให้รีบจองนะจ๊ะ จอง หนึ่งพัน บาท ใช้เป็นเงินออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นจบทุกอย่างนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษมอบให้อีก ฝากกันไว้ด้วยค่ะ ซี ที เอส วี ค่ะ สวัสดีค่ะ